สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง ทักทายวันพฤหัสบดีเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ ฝนก็สิตกอีกอยู่ดอกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะนะตอนนี้ก็กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝน แดดออกแน่คือจังมีเมฆหลายจังซี่นะพี่น้องแล้วก็ใช้เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เมฆเต็มฟ้าอยู่อโลด เนาะมื้อนี้ก็เป็นตอนน้องเจสสิก้าเนาะเราก็บ่ได้ไปขายของเมื่อวานนี้ก็บ่ได้บ่ได้ไปฝนตกปักแห้งเมื่อวานนี้พี่น้องเบิดมื้อ อีเอ่อเบิดมื้อเนาะจนว่ามาฮอดมื้อเช้านี่ล่ะก็สิมื้อนี้อีกตก ตอนนี้ก็ฝนตกปรอยๆแล้วก็แดดออกนำ <laughs> แล้วมื้อนี้เขาก็สิมาเว้า ข่าวร้ายให้ฟังพี่น้อง ข่าวร้ายสำหรับตัวข่อยนี่ล่ะพี่น้องเนาะว่าอัน ข่อยก็บอกเจสสิก้าเจสสิก้าก็โอ้เสียใจแฮงเนาะว่าอัน ปีนี้เฮาบ่ได้เมือเมืองไทยได้ลูกเขาว่าจังซี่เนาะ เพราะว่าแผนว่าสิเมือเมืองไทยน่ะสองปีแล้วพี่น้อง สองปีแล้วนี่แต่ต้นปีต้นปีกะเราก็ไปไอ้พ่อหนูเจสสิก้าเราก็ไปเบิ่งตั๋วเบิ่งหยังอยู่เนาะเราก็ว่าโอ๊ย ใกล้ๆฮอดมื้อจังซื้อเพิ่นว่าจังซี่นะ ข้อยว่าเอ้ามันสิแพงเด้เพิ่นก็เพิ่นว่าบ่แพงดอกมันก็คงจะบ่แพงกว่ากันหลายปานใดดอกประมาณร้อย สองร้อยนี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะ บัดนี้ก็ทามาเนาะทามาก็ตั้งแต่มกรากุมภามีนา เมษาบัดนี้พฤษภา เพราะว่าเฮาสิเดินทางประมาณสิงหานะพี่น้องประมาณเดือนสิงหา บัดนี้มันใกล้เนาะเหลืออีกประมาณสองเดือนเพิ่นก็เลยไปเบิ่งตั๋วอีกพี่น้อง พอไปเบิ่งตั๋วมันมันบ่แม่นตามที่เพิ่นคิดติล่ะพี่น้องบัดนี้ ตั๋วเครื่องบินน่ะมันประมาณ หกพัน ปอนด์พี่น้อง บ่มีเงินบัดนี้บ่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินเมื่อก็เลยสิได้ ก็เลยสิว่าสิวางแผนไว้ปีหน้าเพราะว่าคันเฮาซื้อตั๋วแต่เนิ่น ไอ้ค่าตั๋วมันอาจจะได้ถูกจังซี่นะก็เลย ก็เลยมาวางแผนกันว่าสิไปปีหน้าพี่น้องไปปีหน้าก็สิซื้อตั๋วแต่เนิ่นๆเนาะซื้อไปเป็นปีพุ่นละบัดนี้ อย่างขี้หลายมันก็สิบ่ได้แพงเนาะ อันนี้มันแพงแฮงเนาะหก หกพันปอนด์พี่น้องต่อสี่คนเนาะการบินไทยนะ แต่ว่าไปสายการบินอื่นก็ได้อยู่ สี่พัน แต่ว่าเราบ่อยากไปนะเราอยาก เราบ่อยากไปท่าเครื่องบินเราบ่อยากไปต่อเครื่องนะพ่อน้องเจสสิก้าเราก็เลย ไอ้สิท่าไปปีหน้าไปการบินไทยนะโอ้ก็ยังว่าตะลิโตนลูก บอกแม่เที่ยวแม่เที่ยวก็เสียใจว่าซั่นแม่เที่ยวนี่อยากเมือเมืองไทยแฮงนะแม่เที่ยว ท่าแล้วท่าอีกเนาะเป็นสองปีพุ่นเนาะ บัดนี้อันเจสสิก้าก็เสียใจว่าซั่นคนละลิโตนลูกข่อยพี่น้อง ลิโตนลูกก็เสียดายเงินนำพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีเงินน้อยๆเนาะข้ามสิหาได้ เงิน หกพัน บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องคันตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสิว่า สองแสน แม่นบ่ฮึ สองแสน พุ่นละติ สองแสน กว่าพุ่นติพี่น้องแม่นบ่ เพราะว่าตอนนี้มันสี่สิบหกบาทต่อปอนด์เนาะ หนึ่งปอนด์กะหกพันปอนด์จะกะคูณเอาเด้อพี่น้องสี่สิบหกมื้อนี้ เมื่อวานสี่สิบห้าแล้วแต่มื้อมันพี่น้องสี่สิบห้า สี่สิบหกอยู่ซ้ำนี่ล่ะตอนนี้ อ่าเงินอังกฤษก็แข็งค่าขึ้นมาประมาณสองบาทเนี่ยแต่ตะกี้สี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหกนี่เฮาก็มาบ่โดนเนาะ อันละพี่น้องก็เป็นข่าวร้ายสำหรับไอ้ ถือว่าเป็นข่าวหลายเติบอยู่พี่น้องเพราะว่ามัน บ้านบ้างแผนเป็นเบิดแล้วของนังเตือของฝากก็เริ่มซื้อทยอยซื้อแล้วนะพี่น้อง รองเท้าแน่โน่นนี่นะแน่จังซี่นะของฝากให้ผู้นั้นผู้นี้จังซี่นะ อันละอะสร้างหัวมันพี่น้องแล้วแต่มันสิเป็นไปเนาะ แล้วแต่มันสิเป็นไปว่าสิเป็นไปจังได มื้อนี้ก็ เอ่อคือเว้าให้ฟังล่ะพี่น้องลมฝน ทั้งลมทั้งฝน ลมอยู่แต่กับฝนตกกับแต่กะแดดออกเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ข้อยสิพาไปเบิ่งอัน ไอ้ต้นไม้ข้อยปลูกไว้พี่น้อง ห้องกระจกข้อยได้นี่ห้องนี่ข้อยบ่ค่อยได้อยู่ปานใดดอกมันมันร้อนพี่น้อง มันร้อนอะนะมันร้อนแห้งกันหน้าหนาวก็หน้าหนาวแห้งแห้งเด้อห้องนี้ ห้องกระจกนี่บ่สมควรเฮ็ดพี่น้อง มันมันคันเฮ็ดนี่ถ้าเฮ็ดหลังคานำก็สิดีอยู่แต่ว่าทางข้างนี่เป็นกระจกนี่ก็เป็นแต่เฮ็ดอยู่เพราะว่า ขนาดร้อนอีหลีน่ะอยู่บ่ได้เลยพี่น้องกลางเว็นน่ะร้อนตับสิแตกร้อนจนว่า บัดนี้หน้าหนาวก็หนาวแห้งหนาวอยู่บ่ได้นะคันสมมุติว่าสิเฮ็ดก็ เฮ็ดเป็นหลังคาธรรมดาแล้วก็จั่งเฮ็ดเป็นกระจกกรอบดีกว่าซุมื้อนี้เขาสิมีอันแบบติดไอ้ ติดอันห้องห้องกระจกนี่เป็นเป็นเป็นแผ่นกระเบื้องยางอะนะพี่น้องเป็นแผ่นกระเบื้องยางมาติด หลังคามันก็สิบ่หนัก นับรับน้ำหนักของอัน กระจกได้นะพี่น้องโค้งเคิงมันจังซี่เนาะตอนนี้เขาก็เริ่มเฮ็ดหลายแล้วล่ะแต่ข้อยก็อยากเฮ็ดอยู่เพราะเจสสิก้าเราก็บ่อยากเฮ็ดเราอยากสิซื้อบ้านใหม่พี่น้อง ท่านผู้ชมว่าอัน ยายสุพรรณบ้านแพงบ่อยู่นี่เพิ่นว่ากับ ก็ว่าแพงก็แพงพี่น้องก็ว่าบ่แพงก็ก็บ่แพงก็ว่าแพงนั่นล่ะ <laughs> ก็สิแพงนั่นล่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าอัน บ้านที่ข้อยซื้อหลังนี่เนาะข้อยซื้อตอนนั้นมัน ปีพศสิบเจ็ดพี่น้องซื้อมาสองพันสองเอ้ยสอง สองร้อยสองร้อยยี่สิบ โอ้ย สองร้อยยี่สิบอันพันน่ะนะพี่น้องมันก็ประมาณสองแสนสองน่ะนะพี่น้อง ปิดประตูไว้ก่อนเดี๋ยวคนสิมาแอบฟัง เอาล่ะพี่น้องประมาณสองแสนสองเนาะสมัยสมัยตะกี้นะ บัดนี้อัน ไอ้คันมันขายตอนนี้ก็ประมาณสามแสนกว่าล่ะพี่น้องข้อยตีไปสามแสนห้าซะ มันขึ้นมาห้าปีนี่มันขึ้นมาประมาณ สิบ่แสนหนึ่งพุ่นบ่พี่น้องเพราะว่าบ้านราคาประเทศอังกฤษน่ะบ้านขึ้นมีแต่ขึ้นอย่างเดียวเนาะบ่มีลงเลยแต่ว่าปี ปีนี้รู้สึกว่ามันเศรษฐกิจบ่ดีมันก็เริ่มลงอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องแต่ข้อยสิท่าปีหน้าเนาะข้อยสิเอาบ้านหลังนี้เข้า เอ่อขายปีหน้าแล้วข้อยก็สิซื้อละหลังใหม่พี่น้อง ข้อยสิซื้อหลังใหม่ข้อยก็คิดอยู่กับพ่อน้องเจสสิก้าว่าสิซื้อแบบใดดีเนาะ มันมีสอง choice ให้เลือกเนาะระหว่างซื้อ ซื้อหลังน้อยๆสองหลังหรือว่าสิซื้อหลังใหญ่ขึ้นแล้วก็เฮ็ด mortgage เพื่อสิอัปเกรดบ้านน่ะนะพี่น้องอัปเกรดบ้านหมายถึงว่า อ่าเฮาเฮ็ดกำไรในบ้านน่ะนะพี่น้องเฮ็ดกำไรในอัน เฮ็ดกำไรอยู่บ้านน่ะนะแล้วก็มื้อเช้านี่ข้อยปิ๊งไอเดียขึ้นมาพี่น้องว่าข้อยสิซื้อบ้าน หลังน้อยๆสองหลังแล้วก็สิเฮ็ดทัวร์ผู้ใดอยากมาเที่ยว ประเทศอังกฤษสิพาไปเที่ยว car boot sale <laughs> สิมีคนไปเที่ยวนำข่อยบ่หือ อัน ไอ้ค่ะว่าผู้ใดอยากอันมาเที่ยวเมืองไทยเออเมืองไปอังกฤษจังซี่เนาะข้อยก็สิมีบ้านให้เช่านำแล้วก็สิพาพาทัวร์อัน car boot sale แล้วก็พาเที่ยวตามเมืองต่างๆสินะพี่น้อง สิมีคนมาเที่ยวบ่หือพี่น้อง เพราะว่าอันก็สิคิดตามจริงเลยเนาะค่ะสมมุติว่าบ้านนี่ก็ค่าเช่าตามจริงเลยเนาะ ก็สมมุติว่าไอ้คันแม่นโรงแรมเนาะเขาก็สิ ไอ้เช่าประมาณร้อยหนึ่งเจ็ดสิบปอนด์ร้อยปอนด์ร้อยยี่สิบสองร้อยปอนด์แล้วแต่จังซี้นะพี่น้องอันเนี้ยต่อห้องเด้ บัดนี้แต่ว่าข่อยบ้านเป็นหลังนี่ข้อยสิ ข่อยก็สิคิดเป็นเป็นเป็นอัน ต่อคืนอะนะพี่น้องต่อคืนข้อยก็สิคิดตามจริงเลยเนาะอย่างคืนละ คันบ้านเป็นหลังนี่ก็ คืนละสองร้อยปอนด์จังซี้เนาะพี่น้องก็สามารถมา อยู่ได้หลายคนได้จังซี้เนาะอยู่ประมาณจักคนก็แล้วแต่เธอเนาะมันมีบ้านสองห้องนอนจังซี้ก็ อยู่สี่คนก็ได้จังซี้นะก็สิประหยัด ก็สิประหยัดเติบกว่าอันเราไปเช่าโรงแรมอะนะพี่น้องก็สิเฮ็ดจั่งซี้บ่ฮึ ผู้ใดมีไอเดียดีๆ <laughs> เนาะหรือว่าอัน <coughs> แล้วก็สิพาเที่ยวเนาะก็สิพาเที่ยวอ่าไปจับไปทัวร์พาเที่ยว car boot sale จั่งซี้นะพี่น้อง บัดนี้ก็วันเสาร์อาทิตย์ก็เที่ยว car boot sale วันธรรมดาก็พาไปเที่ยว อันชมเมืองจั่งซี้นะคือสิม่วนนะ <laughs> อันนี้คิดไว้ซื่อๆดอกพี่น้องบ่ทันได้มีปัญญาอยู่คิดไว้ซื่อๆเนาะเบิ่งแดดออกฝนตกข้อยจักสิเฮ็ดจั่งใดข้อย เอาผ้าเข้าเครื่องข้อยเอาผ้าออกเครื่องข้อยสิไปตากข้างนอกสองจิตสองใจอยู่ตอนนี้ เอาล่ะเนาะมื้อนี้ก็ อ่า อีกเรียนอีกสองมื้อเด็กน้อยก็สิปิดเทอมพี่หมอพี่น้องประมาณอาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง บัดนี้ก็สิเปิดเทอม สุดท้ายแล้วก็สิปิดเทอมใหญ่นะปิดเทอมใหญ่ก็ประมาณปลายเดือนไอ้ กรกฎาพี่น้องปลายเดือนกรกฎาประมาณยี่สิบสามนี่แหละเขาเขาปิดเทอมเนาะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อ่าปิดเทอมนะพี่น้องแล้วก็ ไปเปิดอีกกันยาวันที่สองที่สามพุ่นล่ะนะพี่น้องเนาะ หั่นละโอ้ยก็ยังมาสิโตลูกแห้งบอกปกติแล้วเธอ ท่าน่ะนะเด็กน้อยอยากไปแห้งเมืองไทยม่วนอยากไปอั่นอยู่หน้าน่ะนะไปเล่นน้ำหมาไปอิหยังจังซี้นะพี่น้อง ไปเล่นน้ำหมาไปกินของไทยอร่อยอร่อยแซ่บๆจังซี้นะพี่น้องโอ้ตะลิโตนลูกนะว่าสงสัยข้อยก็สิได้พาไปเที่ยวงานไทยอยู่นอตติงแฮมคือเก่าล่ะพี่น้อง ประมาณเดือนหน้ายี่สิบกว่าๆนี่ล่ะไอ้ก็สิไปงานไทยแล้วก็สิ อาจสิไปหาเที่ยวยุโรปจักอาทิตย์หนึ่งสินะเพราะอัน พ่ออันเนี่ยล่ะพ่อพ่อพาไปเที่ยวอะนะเนาะมาเบิ่งผลงานต้นผักต้นหญ้าข่อยพี่น้องข่อยก็เพาะอันผักอีตูไว้พี่น้องต้นนี้ข่อยเพาะอันเป็นเม็ดไอ้เขาเอิ้นอีหยังเนาะอันโหระพาพี่น้องมันก็เป็นอันมันก็กลาย มันก็กลายมาเป็นอันต้นอันนี้ได้จังไดพี่น้องข่อยอันในโหระพาเด้พี่น้องเขาเอามาอันกาไว้แต่ว่ามันกลายเป็น มันกลายเป็นต้นอันนี้ได้จังไดข่อยก็งืดคือกันเพราะว่าข่อยเอาในโหระพามาหว่านอ่าต้นผักแพรวข่อยพี่น้องตัวใดมันนั่นมันก็เฒ่าแล้วล่ะข่อยก็ตัดยอดมันไปแช่น้ำเพื่อสิปลูกใหม่นะพี่น้องพุ่นข่อยปลูกไว้ทางนอกพุ่นใหญ่อยู่เนาะอันนี้ก็เป็นต้นว่านหางจระเข้มาหามีนั่นมีนี่พอได้ใส่นะพี่น้องบัดนี้ข่อยข่อยได้ไอเดียมาใหม่ข่อยสิมาปลูกกัน ต้นสปารากัสนะพี่น้องอันอันหน่อไม้ฝรั่งขึ้นแตก แตกเนี่ยอันเกิดอยู่สองต้นพี่น้องต้นนี้เขาปลูกอ้อมอ้อมเลยเด้แต่ว่าเกิดอยู่สองต้นวันนี้มาเบิ่งต้นทั้งผีพี่น้องอันนี้เกิดอยู่สามต้นบัดนี้โอ้ยปลูกแบบหลายเกิดอยู่สามต้นเนาะอันนี้ก็ต้นหัวสิงไข่ข่อยบ่ได้เอาไปให้ไว้ทางนอกเนาะตัวนี้อันหัวสิงไข่ปลูกมาสองปีเนาะปีปีที่แล้วเนี่ยได้เจ็ดได้เจ็ดต้นพี่น้องปีนี้ได้จักต้นบุถาเบิ่งมันใหญ่คันมันใหญ่คันสิ้นปีข่อยก็สิตัดออกบัดนี้ต้นอยู่ทางนอกข่อยลองเอาไปไว้ทางนอกเบิ่งพี่น้องทางนอกก็เหลืองพี่น้องเพราะว่าอากาศมันหนาวนะอากาศมันหนาวมันร้อนมัน <laughs> อันนี้ก็อันไอ้อิหยังล่ะบักผักชีใบเลื่อยข่อยก็แต่กี้อันอันข่อยก็หว่านในมันลงไปพี่น้องต้นมันก็เกิดอยู่จักสิรอดบ่รอดเนาะผักชีใบเลื่อยนี่รู้สึกว่ามันทนดีเลยพี่น้องข่อยเอาอันซื้อมาเป็นเป็นต้นมันเอามาแช่น้ำให้มันหากขึ้นก็ก็มาปลูกนะมันก็ติดอยู่เด้แล้วก็มีดอกมีมีดอกมีผลข่อยก็มาหว่านมันก็ติดอยู่แต่ว่า ตอนมันติดน่ะมันมันเป็นยามหนาวพอดีนะมันก็เลยเฮ็ดให้มันตายคงจะอันคงจะเพี้ยนเอาใหม่นะพี่น้องแล้ว <coughs> นี่ก็ต้นผักแพรวข่อยพี่น้องผักแพรวเนาะก็มีซ้ำนี่ล่ะอันนี้ไม้ที่ข่อยปลูกพี่น้องปลูกยากยากอยู่นี่คันเอาไปไว้ข้างนอกก็ยากอันแมงไม้นำได้บัดนี้พวกเพลี้ยพวกหยังน่ะก็หลายเป็นตาหน่ายยากพี่น้องแต่ว่าสู้ดีซื้อกินง่ายกว่านะหาเงินซื้อหาเงินซื้ออันซื้อกินเอาง่ายกว่าพี่น้องปลูกยากซ้ำสิเพียรมันซ้ำสิดูแลมันบัดนี้อันขี้ดินแนวเราซื้อมาปลูกกะกะสามปอนด์บ่ต่อต่อสอบนะพี่น้องสามปอนด์หรือสี่ปอนด์ละต่อสอบ ดอกไม้ก็ปลูก บ่ได้ผลผลิตดีปานใดดอกพี่น้องมันอากาศมันแปรปรวนเนาะหนาวร้อนลมจั่งซี้นะ ลางเทื่อคันแม่นร้อนก็ร้อนจนว่านั่นน่ะร้อนแรงเนาะ คันแม่นหนาวก็หนาวแรงมันก็เลยเฮ็ดให้ อิหยังก็บ่สมบูรณ์จักสิจักอย่างพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมาทักทายบ่หายคิดถึงเนาะมาแจ้งข่าวนำว่าเออสิบ่ได้เมือดอกปีนี้ เนาะแล้วก็อัน อ่าบรรยากาศก็จั่งจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันแม่นลางคนน่ะเป็นโรคซึมเศร้าก็ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ก็ใกล้ก็ใกล้สิเป็นโรคซึมเศร้าตายแล้วล่ะพี่น้องอยู่นี่นะเนาะเอาล่ะคลิปพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ